ผมบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดที่สุด
แค่ยิ้มออก
อ๋อ ปลื้มปิ่มมาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณเติ้ลด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับกับรายการเคลียร์ชัดวัดแจ้งอ้าวไม่ใช่จัดแจ้งนะครับ
สวัสดีครับผม จัดแจ้งครับ
วันนี้เราได้มาทำการเปลี่ยนพิธีกรนะครับ แล้วก็เอาเป็นพิธีกรเดิมมาเป็นแขกรับเชิญเราแล้วกันเนาะโดยที่เป็นคุณเติ้ลเลยนะครับ
ครับ
วันนี้มา เรา EP ที่ผ่านมานะครับเราคุยเรื่องดาว
ครับ
ใช่ไหมที่ว่าเรามีประเด็นกันอยู่แล้วเวลาเราเคลียร์ไปปุ๊บลูกค้าตอบคอมเมนต์มาได้
ดาวไปแล้ว
ขอบคุณแบบเราแบบเต็มเปี่ยมเลย แล้วก็ดีใจ
ครับผม
ที่ว่าคลิปวิดีโอเราที่เราไปเนี่ยก็คือตอบโจทย์มาก
ครับ
แล้วนี้จะเป็นคำถามที่ถามมาเพิ่มเติมจาก EP ที่แล้วแล้วกันนะครับ เรื่องดาว เคยเรียนโลกดาราศาสตร์ใช่ไหมฮะ
เคยครับเคยครับ
ก่อนดาวพระศุกร์นี่จะเป็นดาวอะไร
ดาวพระเสาร์โอ้ดาวพระเสาร์มาหลังดาวพระศุกร์ดาวพฤหัสฮะ
ดาวพระศุกร์ อ๋อดาวพฤหัสใช่ไหมครับ
ดาวพฤหัสครับ
แต่ ชาวบ้านสงสัยมากเลย ก่อนจะมาเป็นดาวพระศุกร์เนี่ยมันต้องเป็นดาวพระดิบก่อนใช่ไหม
อ๋ออันนั้นจะเป็นอีกชาวบ้านหนึ่งนะฮะแต่ว่าทางบ้านผมชาวบ้านแถวบ้านผมเนี่ยจะเป็นดาวพฤหัสก่อนแล้วค่อยดาวพระศุกร์
อ๋อแล้วต่อไปพระเสาร์
นะฮะ แล้วก็พระเสาร์แทรกอีกทีหนึ่ง
แล้วมีดาวที่ว่างแบบพักไหมมีดาวแบบดาววันหยุดไหม
มีแต่อารมณ์ครับ
อารมณ์
อารมณ์ดาว
อารมณ์ดาวอ๋อ
ใช่อารมณ์ดาวบางทีก็นั่งอยู่หน้าบ้านคนเดียวไม่มีใครมาทักถามเลยเพราะว่าทั้งหมู่บ้านมีแค่คนเดียว
อ๋อเป็นอารมณ์ดาว อ๋อ
ประมาณนั้นเลยครับ
อารมณ์ดาว
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าอารมณ์ดีล่ะจะเป็นดาวแบบไหน
ถ้าอารมณ์ดีก็จะเป็นนั่งอยู่หน้าบ้านเหมือนครับแต่ว่าแค่ยิ้มออก
อ๋อเข้าใจเข้าใจผมเข้าใจแล้ว
แค่นี้ครับผม แค่นี้เฉย
เคลียร์เลยนะครับว่าก่อนดาวพระศุกร์
ๆอ่า
นะฮะจะเป็นดาว
พฤหัส
พฤหัสนะครับ
และต่อมาเป็นดาวพระเสาร์แทรก
พระเสาร์พระเสาร์แทรกอ๋อพระเสาร์แทรก
ใช่ครับใช่ใช่
คือแบบเป็นความรู้ที่ความรู้ใหม่กับผมเลยนะ
เขารู้ใหม่เขารู้ใหม่ใช่ครับ
ใช่ใช่ความรู้ใหม่ของผมเลยแล้วก็ถามมีคำถามอีกคำถามหนึ่งที่
จริง
ท่านผู้ชมได้ถามมา
ๆครับผม
ว่าตอนเวลาไปหาหมอ คุณหมอน่ะบอกให้กรอกประวัติโดยย่อเขาถามหน่อยทางลูกค้าทางลูกค้าหรือท่านผู้ชมที่ถามมาเขาบอกว่าการกรอกประวัติโดยย่อมันไม่เมื่อยเหรอ
อ๋อกรอกประวัติโดยย่อ
ใช่เพราะเขาต้อง ไปกรอกประวัติใช่ไหม
นะครับแล้วก็ย่อด้วยใช่ไหมฮะอ๋อ
ย่อลงใช่ทำไมไม่ยืนกรอกหรือนั่งดี
เป็นคำถามเป็นคำถามที่แบบเป็นปัญหามาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วว่า
ๆครับ
ทำไมต้องกรอกประวัติโดยย่อไม่เมื่อยหรอใช่ไหมฮะ
ครับ อือฮึ
ก็ทุกวันเนี้ยเคลียร์แล้วนะครับผมเพราะว่า ทุกวันเนี้ยผมก็ยังนั่งย่อกรอกประวัติอยู่แต่บางทีถ้าเมื่อยผมก็กรอกประวัติโดยนอน
อืม นอนย่อ
ใช่ไม่ยนนอนย่อก็คือนอนไปเลยนอนราบใช่
นอนราบ อ๋อนอนกรอกประวัติ
ใช่ครับผมทุกวันนี้ผม
อ๋อถือว่าเป็นความรู้ที่ดีนะ
ใช่ใช่ตัวนี้ผมเปลี่ยนจากประวัติตัวเนี้ยเป็นประวัติโดยนอนราบ
อ๋อก็เปลี่ยนเป็นกรอกประวัติโดยนอนราบ
โดย นอนเดินราบใช่ฮะมันจะสบายกว่า
อ๋อดี สบายกว่าก็นอนแบบไหนลองมีท่าไหมลองมี
ใช่ใช่ครับ ก็มีครับมีครับนอนย่ออย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ฮะแล้วก็นอนเกาะประมาณนี้
อ๋อ วู
แล้วแต่ว่าจะนอนหงายนอนคว่ำ
สด
นอนตะแคงก็ได้แล้วแต่มันจะเขียนยากนิดนึง นะฮะโอเค
โอเค สะดวกมากสะดวกสบายมาก
สะดวก ใช่ใช่ครับ
เป็นวิธีที่เดี๋ยวผมจะไปนำเสนอพวกทางพวกสาธารณสุข
ใช่ใช่ฮะ
เพราะว่าเขาจะได้บอกว่าทางแบบ ไม่ต้องโดยกรอกประวัติโดยย่อแล้วเอาแบบกรอกประวัติโดยนอนราบกับพื้นไปเลย
ใช่ครับ อันนี้นี่คุณแจ้งถูกนะว่าไปสาธารณสุขเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้านอนกรอกประวัติโดยย่อเนี่ยจะเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม
ครับครับ ครับ อ๋อต้องไปสาธารณ
ใช่ใช่ครับ คือเป็นการแก้ปัญหาระดับของสาธารณสุขด้วย
อ๋อดีเลยจะได้
ใช่ใช่
ผู้ป่วยจะได้ไม่เพิ่มขึ้น
ไม่ใช่ครับผมช่วงนี้คือเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเยอะ
อ๋อ โอเค
ใช่ใช่เพราะเขาใช่
เข้าใจแล้วโรคข้อเข่าเสื่อมเกิดจากการที่เราไปหาหมอแล้วไปกรอกประวัติโดยย่อ
การกรอก ใช่ โดยย่อไม่ว่าจะเป็นหาหมอที่ไหนก็แล้วแต่ก็คือจะมีการประวัติโดยย่อเหมือนกัน
นะครับ ครับ ครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นกรอกประวัติโดยนอนราบไปเลย
นอนราบนะครับที่สมโภชน์คาร์เซ็นเตอร์เขาทำอย่างนี้กัน
โอเคนี่คือเป็นบริษัทที่
แก้ปัญหาได้ถูกจุด
ถูกจุดครับโอ้ต้องขอบคุณคุณเติ้ลมากเลยสำหรับคำถามนี้นะครับ
ครับผม ครับ นะฮะ
ชาวบ้านที่สงสัยเคลียร์
เคลียร์ชัดฮะ
เลยนะครับผม
นะฮะ
และจะมีอีกข้อหนึ่งนะครับคุณเติ้ลที่เราได้คำถามจาก ทาง ผู้ชมนะครับหรือผู้ชมทางบ้านเนาะ
ครับผม
จะมีคำถามหนึ่งคือยายผมอ่ะปวดตา
ครับ
ยายนะตัวยายปวดตา ผมเลยพายายไปหาหมอ
แน่ครับผม
แล้วหมอน่ะให้ยาหยอดตา มา
ครับ
สรุปนะหมอให้ยาหยอดตานะสรุปจะต้องหยอดที่ยายหรือหยอดที่ตา
ก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับว่ายาหยอดตานะฮะ
หยอดตาอ๋อสมมติว่ายายปวดตาเนาะแล้วพายายไปหาหมอเสร็จปุ๊บก็เอายากลับ
ดังนั้น ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ยากลับมา
มาหาตาที่บ้าน
ใช่ครับ
แล้วก็มาหยอดตา
ใช่ครับแล้วหยอดตาปั๊บโอเคก็หายละ
ยายก็หายเลย
ใช่ครับหายไปเลยครับ
หายไปเลยอ๋อโอเค
หายไปเลยครับผมเพราะว่าตาน่าจะบอดได้แหละ
ตาจะบอดอ๋อเข้าใจอยู่ครับก็เป็นแก้ปัญหาดีอย่างหนึ่ง
น่าจะหายไปกับ ใช่ครับ ก็ดีอย่างหนึ่งครับ
ตาก็จะได้สด
ตาก็จะได้มียายใหม่
อ๋อ
ประมาณนั้นครับผม
เป็นดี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 
ครับใช่ครับผม
ดีครับเป็นความคิดที่ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็นนะครับคือคุณต้นเนี่ยเป็นความคิดเป็นคนที่แบบมีทัศนคติที่ดีแล้วมองโลกในแง่ดีมากๆ
ใช่ใช่ครับ
คือไม่ต้องไปไม่ซีเรียสกับชีวิตละกันพูดง่ายๆพอจะมีคำถามในคอมเมนต์มาไหมมีคำถามคอมเมนต์มาไหมเหมือนจะมีเนาะเดี๋ยว
อืมขอบคุณมากครับผมอืม
มีคอมเมนต์ของเมื่อวานมาเนาะ
ครับผม
ว่า ขอวิธีรับมือกับป้าข้างบ้านหน่อยคุณเติ้ลคำถามสุดท้ายแล้วกัน
อ๋อวิธีรับมือกับป้าข้างบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะเวลาคือเหตุผลก็คือถามเรื่องของเราเสมอเลย แล้วชอบเอาไปเปรียบเทียบกับรูปของตัวเองมีไหมพอเรามีเราจะมีไหม
เนี่ย ง่ายมากครับคุณจูเนียร์เพราะว่าผมมีวิธีรับมือได้ง่ายมาก
ครับ ครับ
เพียงแค่คุณเนี่ยเรียกคุณป้าข้างบ้านมาปั๊บ
ครับ
คุณป้าครับ
ครับ
ขอมือหน่อย
ขอมืออุ้ยจับมือ
คุณป้าก็จับมือมาปั๊บ
ปุ๊บ
เรียบร้อยก็เป็นการวางมือ
โอ้
อ๋อนั่นคือการรับมือจากคุณป้า ก็แค่นั้น
คือ โอ้โห
ง่ายไหมฮะก็แค่เรียกคุณป้ามาแล้วก็เอามือมาทาบกันปั๊บนี่คือการรับมือนะครับ
คุณ เติ้ลผมบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดที่สุด
ผม insight ละผม insight แน่นอนเรื่องนี้
สุดยอดเพราะว่าการรับมือกับคุณป้าข้างบ้านนะก็คือเราเอามือไปลอง
ใช่ครับมือไปลองไว้
แล้วให้ป้าวาง
คุณป้าก็มาประกบมืออ่ะคุณป้าคุณป้าขอมือหน่อยคุณป้าก็ ปึ๊บเราก็รับมือแค่นั้น
นี่ ที่โลกต้องการคือคุณเลย
ใช่ครับนี่คือการแก้ปัญหาที่ถูกจุดและตรงไปตรงมา
คุณเติ้ลผมปลื้มปิ่มมากเลยที่เชิญคุณเติ้ลมาวันนี้ผมบอกเลยว่ารายการของเราต้องขอแสดงความขอบคุณกับคุณเติ้ลที่มา
ใช่ครับ
ปลดล็อกข้อสงสัยตัวนี้เลยไอ้ตัวนี้ผมบอกเลยว่าพีคที่สุดละ
ครับ ใช่ครับ
คือผมก็คิดไม่ทันเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ
โอเคฮะ
ว่า ต้องวางมือ
ใช่ครับต้องวางมือ
แค่เราเอานี่มา
มือไปรับก็เป็นการรับมือเรียบร้อย
โอเคท่านผู้ชมบอกไว้เลยว่าคุณเติ้ลนะครับคุ้มกับ รายการมากเราได้เชิญคุณเติ้ลมารู้สึกภูมิใจและยินดีที่คุณเติ้ลให้มาแก้ข้อสงสัยสำหรับ
ครับ
EP ที่3เราวันนี้นะครับ
ครับผม
และสำหรับวันนี้นะครับผมกับคุณเติ้ลนะครับขอลาไปก่อนแล้วเจอกัน EP ที่4ตอนถัดไปช่วงหน้านะครับเดี๋ยววันนี้ผมกับคุณเติ้ลขอลาไปก่อนนะคุณเติ้ลเนาะ
ครับผม
แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถือว่าเป็นความรู้ที่ดีนะ
นี่ผม ใช่ตัวนี้ผมเปลี่ยนจากประวัติตัวเนี้ยเป็นประวัติโดยนอนราบ เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห เป็นไอเดียที่
ใช่อันนี้คือการแก้ปัญหา นี่เป็นการแก้ปัญหา
ตากล้องหัวเราะทำเหี้ย ตากล้องคือกูจะไม่หัวเราะแล้วตากล้องไม่หัวเราะทำเหี้ยอะไร
เออ ไอ้เหี้ย